อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ซึ่งช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมิติทางสังคมนะครับองค์กรที่ทำงานเพื่อศาสนาและตลอดจนในเรื่องของวิชาการแน่นอนละครับรอมฎอนนะครับเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้ซึ่งเราจะเรียนรู้ร่วมกันถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้รับชมรายการของเราก็จะทราบความต่อเนื่องมาเป็นระยะนะครับ ท่านผู้ชมครับ รอมฎอนเวลาเราถือศีลอดแน่นอนแหละครับทุกคนต้องการผลออกมาในทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผลจะออกมาดีหรือไม่อย่างไรนะครับกับการถือศีลอดของเราในรอมฎอนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้สิครับว่า หลังจากรอมฎอนไปแล้วหรือกระบวนการที่อยู่ในรอมฎอนนั้นเราจะทำอย่างไรให้ผลหรือเอาพุตของรอมฎอนนั้นออกมาดีที่สุดนั่นเองวันนี้นะครับผมได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้นะครับท่านจบมาจากการศึกษาในต่างประเทศซึ่งปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์นะครับประจำอยู่ที่โรงเรียนอิสลามศาสนพันธ์ขอเชิญท่านผู้ชมนะครับได้พบกับท่านอาจารย์ฮาซิมีแอนดริสครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
ครับอาจารย์ครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเวลาเราเข้ารอมฎอนในความคาดหวังของพี่น้องมุสลิมทุกคนก็คือว่ารอมฎอนจบไปแล้วต้องการการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ ครับ
ทีนี้ในกระบวนการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือกระบวนการต่างๆผลิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องมีส่วนที่นำเข้าไปหรือการเตรียมตัวและก็สู่กระบวนการและก็เป็นเอาพุตหรือผลที่ได้รับออกมารอมฎอนที่จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันไหมครับแบบนั้นหรือเปล่าครับ
คือ เอ่อลักษณะทั่วๆไปก็ก็จะออกมาแนวนั้นนะครับรอมฎอนเนี่ย
ครับ อืม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ประทานการถือศีลอดมาเนี่ย
ครับ
นะครับ เป้าหมายพระองค์ทรงบอกไว้ ก่อนแล้วนะครับว่าการถือศีลอดเนี่ยหวังว่าละอัลละกุมตัตตะกูน
อืม อืม
นะครับหวังว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะได้มีการเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นตักวาที่เราเรียกกันเนี่ย
อืม ครับ ครับครับ
นะครับคือความความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับก็เป็นเป้าหมายของรอมฎอนเราก็จะต้อง
ยำเกรงครับ
เตรียมตัว
อืม
นะครับว่าเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายนั้น
ครับ
นะครับการเตรียมตัวเนี่ยถ้าเราย้อนไปดู ในรุ่นบรรพชนนะ
อ่าครับผมครับ
เพราะว่าในอิสลามเราเนี่ยเราจะใช้ใช้อะไรนะใช้แบบอย่างแนวทางของบรรพชนในการ
ฮะ ใช่ครับ
ในการดำเนินชีวิตนะครับ
ครับ
เราก็ย้อนไปดูว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับยุคซอฮาบะห์ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเขาเตรียมตัวกันยังไงประการแรกเลยเขาเริ่มเริ่มจากการขอดุอานะ
อืม ครับ อ๋อครับผมฮะฮะ
นะครับเพราะว่าเวลาเราจะเข้ารอมฎอนเนี่ยอาจอาจารย์อาจจะเคยได้ยินว่ามีหะดีษที่บอกว่าเอ่อหลังจากรอมฎอนผ่านไปเนี่ยหกเดือนบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เหล่าอัครสาวกเนี่ยจะขอดุอาให้อัลลอฮ์รับ
ครับ ฮะ ครับ เออครับผม
รับรับการถือศีลอด
ครับ
นะครับแล้วก็อีกหกเดือนหลังจากนั้นเขาก็จะขอดุอาให้เขามีอายุยืนยาวไปถึงรอมฎอน
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับอืมไปถึงรอมฎอนครั้งต่อไปเออครับผมฮะฮะ
นะครับ อ่ารอมฎอนครั้งต่อไปนะครับก็คือเรียกว่าทำกันข้ามปีไปเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
เขาเตรียมกันข้ามปีจริงๆนะที่อาจารย์พูด
ใช่นะครับก็คือว่าถ้าถ้าถ้าเขาเตรียมตัวได้ขนาดนั้นแสดงว่ารอมฎอนเนี่ยมันต้องสำคัญมากๆนะครับรอมฎอนนี่สำคัญมากการเตรียมตัวอันแรกก็คือที่กล่าวไปแล้วก็คือเรื่องการอ่าขอดุอา
ครับ อืม ครับ อืมครับ
นะขอดุอาให้เราได้ได้มาถึงรอมฎอน
ครับ
นะครับและขอให้อัลลอฮ์ทรงรับ
ครับ
การงานในเดือนรอมฎอนเพราะจริงๆแล้วถ้าเราบอกรอมฎอนเนี่ย
ครับ
ทั่วๆไปอาจจะคิดว่า มันมีแต่เรื่องถือศีลอดอย่างเดียว
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่า แต่พี่น้องต่างศาสนาอาจจะบอกว่ารอมฎอนรอมฎอนพวกมุสลิมเขาก็อด
ครับ อ่าอดอาหารกัน
เขาก็รู้แค่นั้นอดอาหารแค่นั้นแต่จริงๆรอมฎอนมันไม่ใช่แค่การอดอาหาร
อืม
นะครับรอมฎอนนี่คือเขาเรียกว่าเป็นเทศกาลแห่งการ ฉกฉวยเอาความดีผืลบุญต่างๆนะครับในระหว่างเดือนนะครับในระหว่างสามสิบวันเนี่ยหรือยี่สิบเก้าวันเนี่ย
อ มครับผม อืม ครับ ครับ
มันมีผลบุญมากมายนะซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าแค่
อืม
แค่อะไรแค่อดอาหารอ่าแค่ fasting กันอะไรเท่านั้นเอง
แค่อดอาหารเออ <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันลึกกว่านั้น
นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็อันอันที่สองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อรอมฎอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การอดอาหารนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวของบรรดาบรรพชนในข้อต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าก็คือต้องวางแผน
ครับ อืม อืมต้องวางแผนด้วยนะอาจารย์เออ
ว่าเราจะทำ เราเราจะทำอะไรบ้าง
ครับ
ในเดือนรอมฎอนเรื่องเรื่องความดีต่างๆนะครับเพราะว่าอะไร
อ๋อครับ
เอ่อ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมจำได้เวลาจะเข้ารอมฎอนเนี่ย
ครับ ฮะ
แม่บ้าน
อา
อ่านะมะผมแม่ผมอะไรเนี่ยก็จะไป
ฮะฮะครับครับ
ตลาดไปเตรียมน้ำมันน้ำปลาอะไรที่จะทำอาหาร
เออๆๆครับครับอืม ให้มันดูเหมือนมีความแตกต่างเออครับอืม
อ่าครับเขาจะตะเตรียมกันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องที่นั่นอันนั้นในยุคก่อนที่เราเรื่องความรู้เรื่องศาสนาเรายังไม่ได้เยอะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่ตอนหลังๆเนี่ยเขาจะเตรียมตัวอะไรกันบ้างนอกจากอะไรนอกจากต้องเตรียมอาหารอันนี้ต้องเตรียมแหละ
อืม อาครับ
นะครับเตรียมตัวเรื่องการทำความดี
ๆอืมต้องตั้งใจไว้แล้วแหละเออครับ
ต้องต้องใจเลยต้องต้องมีว่าอันหนึ่งที่ที่เกี่ยวผูกพันกับรอมฎอนแบบตรงไปตรงมาแล้วก็คือเรื่องอัลกุรอาน
ครับ อืม กุรอานครับ
นะครับเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรพระองค์ทรงประทานอัลกุรอานมาในเดือนรอมฎอน
อืมครับผม
นะเพราะฉะนั้นกุรอานนี่กับรอมฎอนนี่แทบจะเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า
อืม
บรรดามุสลิมเนี่ยเขาจะ
ครับ
พยายามภาคเพียรที่จะอ่านอัลกุรอาน
ครับ อืม
ให้จบ
อืม
อย่างน้อยในรอมฎอน
ในรอมฎอน อืม
นะครับเพราะอย่างน้อยในรอมฎอนเนี่ยกุรอานเนี่ย มีประมาณห้าร้อยกว่าหน้านะถ้าใครเคยเห็นนะ
<chuckles> ครับ ครับ
สำหรับคนที่ไม่ใช่มุสลิมใครใครเคยเห็นเนี่ยมันก็หนาอยู่
ครับ ๆๆ ๆ ครับ
นะครับเขาบอกว่าต้องให้แล้วก็แบ่งออกเป็นสามสิบภาค
อืมอืม
นะสามสิบหมวด
ครับ
นะครับถ้ารอมฎอนมีสามสิบวันก็หมายความว่าเขาจะต้องอ่านวันละ
วันละหมวด
วันละหนึ่งหมวดซึ่งประมาณยี่สิบหน้าและเป็นภาษาอาหรับิก
อา <chuckles> ครับผม เป็น อา ใช่
ใช่ไหม
<chuckles>
มันก็ต้องใช้ความพยายามแหละอันเนี้ยเราก็ต้องเตรียมตัว
ครับ อืม
เราก็ต้องเตรียมตัว
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งที่เราจะเห็นเลยว่าหลังจากที่ เราละศีลอดแล้ว
ครับ
นะครับในยามค่ำคืนเนี่ย มุสลิมก็จะต้องไปที่มัสยิด
ใช่ครับ
นะครับไปทำการละหมาดเรียกละหมาดตะรอเวียห์
อืมตะเราะเวียฮ์ครับ
นะครับละหมาดตะรอเวียห์เนี่ยก็คือการยืนละหมาดที่มันนานกว่าปกติ
ครับ
นะครับและมีจำนวนรอกอะห์ที่มาก
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นร่างกาย
อื
เป็นสิ่งสำคัญ
ม
นะครับว่าเราจะต้องเอาละต้องเตรียมหาหมอหาอยู่หายากันนะสำหรับคนที่อายุมากๆหรือจะอย่างน้อยก็ต้องเตรียมตัวว่าจะไปยังไงจะกลับยังไงลูกหลานในบ้านมีไหมสำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุ
<chuckles> ครับครับครับ ครับ อืม อืม ๆ อืม ๆ ครับ
นะครับอันนี้เราจะต้อง ต้องเตรียมแล้วก็ต้องวางแผนอ่าหนึ่งเรื่องกุรอานสองเรื่องจะละหมาด
ครับ อืม
นะครับและมีอะไรอีกนะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเขาถึงกับเตรียมงบประมาณ
อืม อืม
นะก็คือว่าไม่ใช่ว่าเรื่องแต่ร่างกายอย่างเดียวสำหรับคนที่ที่มีความสะดวกทางด้านการเงินเขาก็จะเตรียมงบประมาณว่าเขาอยากจะเลี้ยงละศีลอด
ครับ ใช่ครับ ครับ อืม เลี้ยงละศีลอดครับอืม
นะเขาจะต้องเลี้ยงละศีลอดเขาจะต้องเตรียมเงินไว้บริจาค
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องเรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยนะ
ครับ
ผลได้เนี่ยเงินสะพัดเนี่ยเราอาจจะมองว่าโครงการของรัฐอาจจะมี
อืม อะฮะ
เรื่องนู่นเรื่องนี้กระเป๋าตรงกระเป๋าตังอะไรมาเนี่ย
อะฮะครับครับ ครับครับ
แต่ผมยังไม่เคยใครทำเรื่องเรื่องของรอมฎอนเลยนะว่า
เออ ๆเป็นไง อืม
นะว่ารอมฎอนปีปีหนึ่งเนี่ยมีเงินสะพัดในสังคมเท่าไหร่
ครับ เท่าไร อืม
อันนี้ไม่ใช่ในสังคมมุสลิมนะ
ครับ
นะอาจจะเป็นสังคมโดยรวมเลยก็ได้เอาเย็นๆมาเนี่ยถ้าใครอยู่แถวอ่อนนุชเนี่ยตลาดเอี่ยมรถติดเลย
ครับ ครับ อะฮะ <chuckles> ใช่
<laughs> ใช่ไหม
คนจับจ่ายใช้สอยกัน
อ่าคนออกมาซื้อของมันมากมายแล้วก็
อือฮึ ครับ
บางบ้านเนี่ยเขานี่แหละเขาก็เตรียมตัวเนี่ยนอกจากซื้อไปรับประทานเองในบ้านเขาก็ยังซื้อไปเผื่อคนข้างๆบ้านแจกญาติแจกมิตรนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าศาสนาอิสลามเนี่ยสอนเราว่า
อืม ครับ อื ม ครับ
นะครับใครที่เลี้ยงอาหารเลี้ยงอาหารในที่นี้ไม่จำเป็นนะจะต้องจัดงานใหญ่โต
อา
ใช่ไหมครับแค่เราเอาอาหารใส่กล่องนะครับเอาไปให้คนข้างบ้านได้รับประทานนะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่ถือศีลอดรับประทานอาหารของเรา
ครับ ๆ ๆ ครับ อืม ครับ ครับ
นะศาสนาบอกว่าคนที่ให้เนี่ยได้ได้ผลบุญได้ภาคผลเนี่ยเท่ากับคนที่
อืม ครับ
มามาทานอาหารของเราเลย
อืม ไม่จำเป็นว่าจะต้องจัดงานเชิญคนมามากมาย
อ่าไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องล้ม
อยู่ที่ใจ อยู่ที่เจตนาอยู่ที่เนียตของเรา
อ่าไม่ ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าคนเดียวก็ตาม
ใช่ครับแม้แต่คนเดียว
อืม ครับผม
นะครับเราก็ได้ภาคผลตรงนั้นและมุสลิมเนี่ยส่วนใหญ่จะตระหนักเรื่องนี้
ครับ ครับผม ครับผม
เราสังเกตจากจากอดีตเรื่อยมาเลยตอนสมัยผมเด็กๆเย็นมาเนี่ยต้องเตรียมแกงเป็นถุงๆประมาณ
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
หกเจ็ดถุงแหละอ่าแล้วก็เอาจักรยานออกไปแจกตามบ้าน
แจกกัน เออใช่ครับ อา ใช่ ยังนึกภาพยังได้อือฮึ
นะครับตอนหลังๆอ่าตอนหลังๆเราก็อะไรซื้อ <laughs> ก็เปลี่ยนเป็นซื้อนี่คือการเตรียมตัวจะเข้ารอมฎอน
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มีอะไรอีกที่สนับสนุนให้ทำก่อนนั้นนะครับก็คือว่าถ้าในช่วงก่อนเดือนรอมฎอนเนี่ยในเดือนชะอ์บานนะครับก็จะมี ซุนนะห์บวชซุนนะห์นะครับที่สนับสนุนนะ
อืม ครับ
ให้เราถือศีลอดให้เยอะที่สุด
อืม
เพื่อที่จะอะไรเป็นการเขาเรียกวอร์มก่อน
ครับ
อุ่นเครื่องไว้ก่อน
ครับ
ว่าเวลาร่างกายของเราเนี่ยมันเคยชินเริ่มชินนะครับบวชไว้บ้างนะครับแล้วก็เวลาเข้าถึงรอมฎอนซึ่งเป็นสนามจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เวลาซ้อมแล้ว
อืม ครับ อืม
เราจะได้มีกำลังพอ
ครับผมครับฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ครับ ฮะอย่าง
จะต้องอะไรตระเตรียมกันไว้
ครับผม ฮะอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ย
ครับ
ในเรื่องเตรียมเราอาจจะมองบางอย่างเรามองเห็นชาบานเนี่ยเราพอรู้
ครับ
นะครับ เรื่องการเตรียมร่างกายบางคนอาจจะไม่มีเวลาอะไรก็นั่นคือความผิดพลาดหรือมันเลยมาละ เพราะตอนนี้เราอยู่ในรอมฎอนละ
ครับ
แต่นี่ที่สำคัญก็คือบางคนเรื่องการขอดุอา นะครับหรือว่าเรื่องการเตรียมอื่นๆที่อาจารย์ได้พูดถึง
ครับ
ถ้าหากมันเข้ารอมฎอนมาแล้วอาจารย์ครับ เอ๊ะเราไม่ได้เตรียมอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงเลย มาถึงเวลานี้แล้วมันอาจจะขาดตกบกพร่อง เราควรจะต้องปรับยังไงครับ เรื่องกุรอานเราก็ไม่ได้เตรียมตั้งใจเข้ารอมฎอนมาครึ่ง เรายังไม่ได้อ่านกุรอานเลย
ครับ
อืม
คือ อะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่เราผิดพลาดไปเนี่ยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺ
ครับ อ่าฮะ ครับผม
รอคอยที่จะอภัยให้เราเสมอ
อืม ครับผมครับ
นะ เราแค่เรา
ครับ ครับ
เรารู้ว่าเราขาดอะไรตกบกพร่องอะไร
ครับ อืม
วันนี้เรารู้แล้วเรารีบ
ครับ
รีบทำก่อนเลยไม่ต้องรอรอมฎอนหน้า นะอย่ารอสมมติว่า
อืม ครับ
เรายังเหลืออีกสิบห้าวัน
ครับ ฮะ
ที่เหลือเนี่ยเอาสิบห้าวันนี้เราได้สักครึ่งเล่มไหมกุรอาน
อืมครับ
นะตั้งใจแต่วันนี้
ครับ ครับ
นะครับว่าเราจะได้ไหมนะครับแล้วก็อะไรเรื่องการอะไรเรื่องการแสวงหาความรู้เกี่ยวกับการถือศีลอดอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเตรียม
อืม ครับ
นะครับคือเราอาจจะเตรียมไม่ทันหรืออาจจะเพิ่งมารู้ว่าเอมีความรู้อีกหลายๆเรื่องนะเอาทำอย่างนี้เสียไหม
อา เออๆ เออใช่ๆใช่ๆครับ <chuckles>
นะเดี๋ยวไปทำฟันได้ไหมอ่าคนเป็นโรคไต
ครับเออ
ต้องไปต้องไปอะไรนะต้องไปล้างไตการล้างไตนี่จะถือศีลอดได้ไหมถือศีลอดจะถูกต้องไหมเราจะรับไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาไว้ก่อนต้องศึกษาไว้ก่อน
ครับๆอืม ครับ ศึกษาครับถึงแม้จะอยู่ระหว่างการเข้ารอมฎอนแล้วก็ตาม
ฮะ
เพื่อความสมบูรณ์
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าถึงปีนี้เราอาจจะไม่สมบูรณ์แต่ปีหน้าเรายังมีนะ
อืม ครับผม
นะโอกาสยังมี
อืม ครับ
นะครับและส่วนที่ใครที่เอามาศึกษาแล้วรู้ว่า ครึ่งเดือนแรกที่ผ่านมาเราบกพร่อง
อา
อ่าการถือศีลอดบางวันของเราใช้ไม่ได้นะ
ครับ อืม
เราก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
ครับ
ออกนะหลังจากรอมฎอนแล้วก็ยังมีเวลาให้เราถือศีลอดชดใช้ชดเชยสิ่งที่เรา
ครับ ครับ อืมครับ
ขาดไปอีก
ครับผมครับ
นะครับก็เรายังสามารถทำได้อยู่
ครับ ครับผม อาจารย์ครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ย เอาล่ะ เราอาจจะคนที่ชมรายการอยู่ตอนนี้อาจจะนึกย้อนไปที่เราได้คุยกัน เอ๊ะ
ครับ
เราพลาดตรงนี้ไป เราพลาดตรงนี้ไป ณ เวลานี้ยังมีเวลานะฮะ
ครับ ครับ
ที่เหลือสุดท้าย อาจารย์ฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพ้นจากรอมฎอนไปแล้วเนี่ย อ่า อาจารย์บอกว่า อ่า อาจารย์แล้วคนสมัยก่อนเนี่ยขอดุอาให้ฉันมีอายุนะให้ถึงรอมฎอนหน้า นี่เราจะตรวจสอบตัวเราเองได้ไหมครับอาจารย์ว่าผลที่เราได้จากรอมฎอนเนี่ยเอ๊ะมัน มันมันเป็นยังไงเราจะตรวจสอบจากตัวเราเองได้ไหมครับ
ครับวิธีการตรวจสอบกับการกระทำทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ว่า
อืม ครับ อืม
ตรวจสอบดูที่การเปลี่ยนแปลงของตัวเรา
อัลฮัมดุลิลละห์ครับอืม
นะครับว่า หมดรอมฎอนแล้ว การกระทำที่เราทำอยู่พฤติกรรมของเราเองเนี่ย
เป็นยังไงเออครับ
มันพัฒนาขึ้นไหม นะในเรื่องของศาสนาเอาศาสนาเป็นที่ตัวตั้งเลย
ครับผม
ว่าก่อนก่อนจะเข้ารอมฎอนมาเรายังเรายังชอบชอบพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีเรายังเฮฮาปาร์ตี้เรายังอะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นเรื่องอ่าละหมาดไม่ครบบุหรี่ยังสูบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ ครับ ฮะ ละหมาดไม่ครบอ่าสมมติอ่าสมมตินะ อ่าอ่าอ่าครับ
เอาออกรอมฎอนมาแล้วเพราะช่วงรอมฎอนเนี่ยกลางวันตลอดทั้งวันเนี่ย
อืม
เราอดบุหรี่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ทำไมว่าเราจะอดต่อไปทั้งวันทั้งคืนเนี่ยไม่ได้เออ
ต่อไปไม่ได้เออใช่แปลกนะอันนี้นะ
นะให้ตั้งใจแต่วันนี้เลยนะก็คือว่าเราต้องนี่แหละที่เราอยู่ที่เราเตรียมตัวเขาบอกเราต้องตั้งเป้าก่อนว่า
ครับผม ครับ อืม
จะเข้ารอมฎอนนี้เราจะเอาอะไรบ้าง
อืมครับ
นะเสร็จแล้วเวลาออกเราก็จะมาเช็คดู
ครับ
ว่าไอ้ที่เราตั้งใจไว้น่ะมันได้ไหม
ครับผม
นะแล้วก็มันส่งผลต่อการการการกระทำการปฏิบัติตัวของเรารายวันเนี่ยมันส่งผลไหมเอาอย่างเช่นบางคนเนี่ย
อืม
ก่อนรอมฎอนเนี่ยไม่เคยไปมัสยิดเลยไปแต่วันศุกร์สมมุติอ่ะไปเอาเอาเฉพาะไฟบังคับเขาเรียก
อื ม ครับครับไฟบังคับ
เอาเฉพาะไฟบังคับแต่ไอ้หลังจากรอมฎอนผ่านไปเนี่ย
<laughs> ครับฮะฮะ เออ
เขาเริ่มไปมัสยิดถี่ขึ้นนะ
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอืม
อ่าอ่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ก็แสดงว่าไอ้ที่ผ่านมาอัลลอฮ์ทรงรับ
ฮะอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
เพราะว่าสิ่งที่อะไรสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไงละอัลละกุมตัตตะกูนที่ผมพูดไปตอนต้น
อืมตรงนี้ตรงนี้ประโยคสำคัญเลย
ว่าที่จะจะได้ตักวาเพิ่มขึ้น
ครับผม
นะเราจะได้มีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นี่ก็แสดงว่า
อืม
ถ้าออกจากรอมฎอนแล้วกับ กับตอนเข้าเราเท่ากันก็แสดงว่า
<laughs> ตักวาเป็นยังไงเออใช่
อันนี้เราเราเราเสียเวลาเราเสียไปหนึ่งรอมฎอนแล้ว
ใช่ครับใช่
นะครับเราพลาดไปแล้วนะครับเราก็อะไรเราต้องดูตัวเองว่า
อืม อืม
ให้มันมีตักวามากขึ้นอย่างน้อยก็อีกสัก step หนึ่งแล้วกัน
ครับผม
นะครับคือทุกคนทุกคนมีความผิดหมดแหละแต่เราจะทิ้งความผิดของเราไปได้สักกี่ข้อ
ใช่ครับ อืมครับผมครับ
นะครับเราดูตรงนั้นดีกว่า
ฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับรายการที่ผมคุยกับอาจารย์ฮาซิมีนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านนะก็คงจะตรงใจหรือโดนกับตัวเองแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงระยะเวลาที่เหลือเรายังพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและเมื่อออกรอมฎอนไปแล้วเราก็สามารถที่จะเช็คตรวจสอบตัวเราเองได้ว่าเอ๊ะ
ครับ
การที่เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นเป็นอย่างไรวันนี้นะครับรายการในช่วงของรอมฎอนการีมหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมและอาจารย์ฮาซิมีนะครับก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์